สี่ ระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียน สิบแปดจุดสามห้า กิโลเมตร เมื่อเดินทางไปกลับสัปดาห์ละห้าวัน ใช้น้ำมัน รถยนต์เป็นเงิน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท อยากทราบว่าใช้น้ำมัน รถยนต์เฉลี่ยกิโลเมตรละกี่บาท อันนี้ก็คือระยะจากบ้าน จากบ้าน อ่า จากโรงเรียน จากบ้านถึงโรงเรียนก็คือจากบ้าน นี่ก็บ้าน ก็โรงเรียน นะ จากบ้านถึงโรงเรียนนี่ก็คือระยะทาง สิบแปดจุดสามห้า สิบแปดจุดสามห้า กม กิโลเมตร เพราะนั้นก็ไปก็ สิบแปดจุดสามห้า ก็กลับอีก กลับอีก สิบแปดจุดสามห้า เพราะนั้นไปกลับหนึ่งรอบ ไปกลับหนึ่งรอบก็ ก็บวกกัน อืม นี้ก็ได้เป็นบวกกันก็ สิบแปดจุดห้า เอ้ย สิบแปดจุดสามห้า บวกกับ สิบแปดจุดสามห้า อันนี้ก็ได้เป็น จุดเจ็ดศูนย์ อันนี้ก็ สิบแปด ก็เป็น สามสิบหก นะ เพราะนั้นหนึ่งรอบก็ได้ระยะทาง สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร ห้าวันก็ได้ระยะทางเท่ากับก็คูณห้าเข้าไป ก็คูณห้า ก็คูณห้าเข้าไป อย่างนี้ ก็บอกว่า รถยนต์เฉลี่ยกิโลเมตรละกี่บาท ก็คือหนึ่ง หนึ่งกิโลนะ เฉลี่ยกิโลเมตรละกี่บาท ก็คือหนึ่งกิโลใช้เงินกี่บาทนะ เพราะนั้นอันนี้ก็ได้ทั้งหมด อะไรอ่ะ ก็ สามสิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จุดเจ็ด อ่ะ คูณห้า กิโลเมตรก็อะไร ใช้เงิน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ก็ตั้งอย่างนี้ เพราะนั้นถ้าหนึ่งกิโลเมตร หนึ่งกิโลเมตรก็ใช้เงินเท่ากับก็หนึ่งคูณกับสองร้อยเจ็ดสิบ ก็หนึ่งก็คูณกับสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็หารด้วย สามสิบหกจุดเจ็ด คูณกับห้า อย่างนี้ เพราะนั้นก็ได้เป็นอะไร แล้วก็ตัดกัน ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ ก็หารด้วย สามสิบหกจุดเจ็ด คูณห้า ก็ ห้าหนึ่ง ห้าห้า ยี่สิบห้า ห้าสี่ ยี่สิบ ต่อไปก็ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ หารด้วย สามสิบหกจุดเจ็ด ก็เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งก็เป็น ห้าสี่ศูนย์ นี่ก็เป็น สามหกเจ็ด ก็ ก็ได้หนึ่งกว่าๆนะ ถ้าหารกันเป็นสองนี่ก็เป็น เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ เพราะนั้นก็ต้องได้หนึ่งกว่าๆ หนึ่งกว่าๆก็ต้องตอบข้อหนึ่ง หนึ่งจุดสี่เจ็ด บาทตอบ